なんで行かないのこれ。
สวัสดีค่ะ โอไฮโอโกไซมัสนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองที่เรามาที่จังหวัดกุนมะนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานีมินาคามิ ก่อนที่เราจะไปเล่นสกีเล่นหิมะกัน เราก็จะพาทุกคนไปดูร้านโดรายากิที่อร่อยมาก มามาที่นี่ทุกครั้งต้องซื้อนะคะ จะเป็นร้านไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
おはようございます。
おはようございます。
はい、
はい。
お天気良くてよかったね。
はい。
おすすめ
おすすめですか？いろいろあるんですけど、あんこは大丈夫ですか？
うん。
あ、そう、大丈夫？こちらにおまんじゅう、うちで作ってるおまんじゅうがあるのよ。美味しいわよ。
美味しそうですね。
食べてみる？どうぞ。
ありがとう。
あ、あ、あらららら。美味しい？
美味しい。ขอบคุณหรือยัง
感想は？
感想はどう？
うん。どら焼きありますか？
ありますよ。こちらのお店です。いいですか？
あ、
外行ってもらって。
じゃあ、あのお願いします。
そう、違うところなんですよ。はい、どうぞ。
なんか何がある？
いろいろあるわよ。こっち行って。
見て。
見て。
มีสตรอเบอรี่ด้วยดิ
Red beans。
えー、
えー、
いちご。
抹茶、 green tea。
抹茶。
はい、いちご。
いちご。
はい、チョコレート。
うん、いちごも大好き。
いちごも大好きなの？オッケーですか？
うん。
雪だるまないのね。雪ドラ。
雪だるま大好き。
大好きなの？
えりか？
はい、雪ドラどうぞ。
あ、ありがとう。
はい。今雪だから雪ドラ。雪みたいにね、ここに白いパウダーがあるのね、ココナッツパウダー。
いくらですか？
こちらさんびゃくじゅうえん。
三月三月じゅうえんだって。
ああ、お上手ね、日本語。
食べてみたい。
食べてみたい。どうぞ召し上がってください。
คุณยายใจดีมากเลยมาช่วยแกะให้ด้วย
やると。
美味しいよ。
ありがとうございます。
クリームもある。
เอริกจะให้คุณแม่กินด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับอืมนิ่มมากเลย
ค่ะ
ยาวาระใกล้นิ่มมากเลยค่ะทุกคน
ทุกคนก็กินไปครับ
เอาให้ทุกคนกินอ่ะทุกคนอ้าปากอ่ะที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะก็คือที่มินาคามิโคเกนสกีรีสอร์ทค่ะ มาถึงเราก็มาซื้อ Activity Passport กันก่อนเลย เขาจะมีทั้งตั๋วเด็กและก็ตั๋วผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้เล่นกิจกรรมหิมะต่างๆในรีสอร์ทได้อย่างมากมายเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีชุด ski wear นะคะ ที่นี่เขาก็มีทั้งชุดและรองเท้าให้เช่าด้วยนะ ของเด็กก็มีนะคะ เอาล่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย ว้าวในที่สุดก็ได้เจอหิมะแล้ว ตอนนี้เรามา rafting กันนะคะ พร้อมหรือยังเอริก
ใช่แล้ว
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ โอ้ เย้ เป็นไงบ้างคะแม่เด็ก
สนุก
สนุกไหมสนุกไหม
ไอ้สนุก
เล่นอีกไหมคะมวยไกยาหรือ
โอเค
ชอบไม่กลัวเลยครับกลัวคุณนายเนาะ
ทุกคนเอริชอบครับ ฮาโดชิบอยกายายตายโยยสตาร์
เดี๋ยวเราจะเล่นอีกรอบค่ะ โอเค จับเชือกไว้จับเชือกไว้ ว้าว
楽しかった。
กิจกรรมต่อไปเราจะมาขี่ snowmobile กันนะคะ ที่นี่เขามี snowmobile สำหรับเด็กด้วย มาดูกันว่าเอริกจะกล้าขี่ไหม
なんで行かないのこれ。こ
そろそろ
れ怖いじゃんこれ。
壊れちゃった。เอริกบอกว่าเสีย ไม่เสียค่ะ
右行ったり左行ったりお任せください。
ああ、
まっすぐはまっすぐね。
でも僕の戻るのできない、戻る。
うん、大丈夫だよ。ぐるーっと回るだけだから大丈夫。一緒に走ってあげるから大丈夫ね。で、エンジンかけたら、ね、ここを押してくれる？
うん。
そう、ここを押すと走るから。で、止まりたいときは、こう離す。押す、進む。離すと止まる。
わかった。
うん。
<laughs>
<laughs>
เอริกช้าๆนะคะรู้ไหม
ทำไมช้า
เพราะว่าเอริกเพิ่งขับครั้งแรก คุณแม่เป็นห่วง
ใครจะชนะ
ใครจะชนะนะ เอริกหรือเปล่านะ คุณแม่หรือเปล่านะ
เอเจเร็วเกินไปให้เอริชนะ
แบบอันตรายขับช้าๆรู้ไหมครับ
เออ
เอริกขี่ม้านิ่มไหมครับ นิ่มไหมครับ
นิ่มครับอันนี้ฮิบาดี
โอ้โห ทุกคนดูสิคะ หิมะอย่างนี้นะคะ ดู โอ้โห เห็นไหม อีกกิจกรรมที่เด็กๆชอบมากเลยนะคะ ก็คือห่วงยางหิมะค่ะ ต่อไปคือ Snow Racer ค่ะ เอริก ว้าว ไปนู่นแล้วค่ะ รวดเร็วมาก และนี่ก็คือห้องพักที่เราจะมาค้างในคืนนี้นะคะ อยู่ในรีสอร์ทเลย อันนี้เป็นเซฟนะคะ แล้วก็มีเอ่อชุดยูกาตะตรงนี้นะครับกับ amenity มีเพลงด้วยครับเอริก
ใช่ไอ ถ้าดูอันนี้มันจะมีเสียง
แล้ววิวสวยมาก
อันนี้คือช่วงอะไร
วิวสวยมากค่ะจ้าจาง
จะจะ
เล่นหิมะเหนื่อยกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมพลังกินอาหารเย็นกันนะคะ เป็นบุฟเฟ่
เย้
หิวไหมคะเอริกหิวไหม
หิวแล้ว
อยากจะกินอะไรครับ
กินเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าอาหารเย็นของที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะคะ
อร่อยจังเลยไอ้ลูกห่อไส้กรอก
มี Kids Corner ด้วยนะ เป็นมุมอาหารเด็กตรงนู้น มีของที่เด็กอยากกินไหม เฟรนช์ฟรายมีไหม
สตรอเบอรี่อ่ะ
มีซูชิด้วย โอ้ มีมาคุโระอย่างที่เด็กอยากกินด้วยครับ สายไหม ใช่ ในช็อกโกแลต เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วมาทำไหม ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะคะเด็ก นี่นะคะ บุฟเฟ่นะคะ แล้วก็มีวิวหิมะด้านนอกนะคะ เดี๋ยวกินกันเลยนะคะ เอริกเนาะ
ได้แล้วว่า
いただきます เดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ それではまたね
อืม แต่อันนี้อร่อย
อร่อย อืม มาเจ มาเจ อืมหิวโหยค่ะ วาดหนวดนี่เขามีหนวดแล้วใช่ไหม?